พาดูเกม Play to Earn ในปี สองพันยี่สิบสอง มันยังมีคนเล่นกันอยู่อีกไหม วันนี้ผมไปเจอเกมมาใหม่เกมหนึ่งครับ มันเป็นยังไงมาดูกัน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมไปเจอโปรเจกต์ตัวหนึ่งมานะครับ มันเป็นเกม SmyleLand นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของคนไทยทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ คือเป็นเกมที่เหมือนกับเขาอยากจะโปรโมทประเทศไทยให้แบบไปเดินท่องเที่ยวอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมแต่ไอเกม Play to Earn หรือไอเกม nft อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราลองมองย้อนไปปีกว่าๆเกือบสองปีที่แล้วเนี่ยหลายๆคนน่าจะเห็นกันเลยนะครับว่าหลายๆเกมที่สร้างมาเนี่ยโอ้โห เหมือนอารมณ์แบบว่าคนเติมก่อนได้ก่อน คนเติมทีหลังจ่ายคนที่ไปเล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือแบบมีทั้งคนได้มีทั้งคนเสีย ถ้าสมมติเรามองว่ามันเป็นเกมการลงทุน ผมบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะ คลิปนี้ผมพามาดูเกมของคนไทยที่แบบว่าเล่นฟรีได้ ถ้าคุณเป็นสายฟรีแล้วแบบอยากได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเยอะมาก แต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่แบบว่าอยากลองเสี่ยงนะครับ อยากลองเติมเพื่อแบบทำภารกิจได้ไวแล้วเผื่อจะได้แบบกำไรนะครับ มองว่าไม่ได้เล่นเอาแค่สนุกอยากจะเหมือนกับเฮ้ยมันคือ nft ตัวหนึ่งเรามันเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งอันเนี้ยก็ลองดูกันได้นะครับ ซึ่งเกมตัว SmyleLand นะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นเกมที่รันอยู่บนระบบบล็อกเชนนะครับหรือว่าตัวเว็บ สามจุดศูนย์ เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะพัฒนาให้มันใช้งานได้จริง ให้มันมีมูลค่าจริงนะครับ ซึ่งเกม SmyleLand ตัวนี้เนี่ยเขามี partner หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Swensen's GrabFood นะครับหรือล่าสุดผมเห็นมี Bear House โรงพยาบาลกรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีไปแจกสิทธิพิเศษสำหรับใครที่แบบเล่นเกมตัวนี้อารมณ์เหมือนกับว่า ถ้าสมมติผมถือตัวรถ nft ตัวนี้ คุณจะไปกินไอติม Swensen's ได้ฟรี ถ้าสมมติคุณถือ nft ตัวนี้ คุณจะได้สิทธิ์ที่แบบว่าไปรับชานมไข่มุกได้ฟรี เออ มันจะมีอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวระบบเกม SmyleLand ซึ่งตัวเกม SmyleLand ตัวนี้เนี่ย มันจะเล่นได้ทั้งคนที่เป็นสายฟรี แล้วก็คนที่ชอบเติมเงินนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ใช่เหมือนกับเราต้องมีเงินทุนก่อนถึงจะเข้าไปเล่นได้ อันนี้คุณสามารถเล่นฟรีได้เลยคือแบบสายฟรีเลย โดยถ้าสมมติคุณเล่นแบบเล่นฟรีเนี่ยมันจะมีตัวละครที่มันเป็นคนใช่ไหมออกไปตามล่าตามทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณแบบอ่าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ในการทำภารกิจนะครับแล้วก็กลับมาเราก็จะได้รางวัลได้ reward กลับมา แต่ถ้าสมมุติใครที่เป็นแบบสายเติมเงี้ยมันก็จะมี nft ขาย ซึ่ง nft เนี่ยเขาจะใช้เงิน อี ที เอช ในการซื้อนะครับ ผมไปเจอมาเนี่ย มันจะมีกล่องเขาเหมือนกับเป็นขายกล่องกล่องสุ่ม อารมณ์แบบกล่องสุ่มอะเหมือนเติมเกมเข้าไปอะครับ มันจะมีกล่องที่เป็น bronze silver gold นะครับ ซึ่งถ้าผมลองดูเล่นๆคำนวณเล่นๆนะครับ ไอ้กล่องตัวที่มันเป็นกล่องบอลน่ะมันจะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนถึง หนึ่ง อาทิตย์ในการคืนทุน ถ้าสมมติมันยังได้ rate ราคาประมาณตามที่ผมคำนวณดูเนาะ แล้วก็ตัวกล่อง silver เนี่ย สามจุดห้า เดือนถึง สอง เดือน แล้วก็กล่อง gold เนี่ยจะอยู่ที่ สาม เดือนถึง สองจุดห้า เดือน ทำไมกล่องบอลเนี่ยมันดูคืนทุนเร็วสุด หนึ่ง สัปดาห์ ผมบอกก่อนเนาะ มันจะมี เขาเรียกว่าเป็นการ NFT มันจะเป็นหลาย ๆ ระดับ ตัวกล่องบอลเนี่ยมันจะสุ่มได้นะเทพสุดยันกากสุด แต่ตัวโกเนี่ยก็เทพยันเทพสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติคุณซื้อกล่องทองแดงมา แล้วสุ่มได้ตัวเทพสุด มันก็คืนทุนเร็วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ต้องบอกนิดนึง ผมมองว่าเกม SmyleLand น่ะถ้าเราเข้าไปเล่นนะครับ มันคุ้มตรงที่แบบว่าคนที่เป็นแบบสายฟรี สามารถเข้าไปเล่นสนุกได้ สามารถเข้าไปเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละ แต่แบบมันเก็บสิทธิประโยชน์ได้ มันมีของแจกฟรี มันมี partner หลายเจ้า ซึ่งเกมเกมนี้มันเป็นเกมของคนไทยแท้ๆเลยนะครับ ผมเห็นมีแบบด็อกเตอร์ มีแบบคนดังอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนาตัวเกมเกมนี้นะครับ และเกมนี้ต้องบอกก่อนจริงๆ มันยังไม่เปิดนะครับ มันมีรอบ presale เปิดไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้ลองดูนะครับ รอบ presale เขามีแบบ ถ้าสมมุติใครซื้อไอ้กล่องพวกนี้กล่องสุ่มออกมาแล้วได้ NFT ตัวที่มันเป็นแบบรางวัล มีได้ทั้งแบบ iPhone อย่างเงี้ย มีทั้งหูฟังอะไรต่างๆเนี่ยก็มีแจกกันไปแล้ว รู้สึกว่ามีคนได้มีคนรับของไปได้จริงนะครับ ตัวเกมเท่าที่ผมลองอ่าน White Paper นะครับ เขาจะเริ่มเปิดให้เล่นเกมจริงๆนะครับ เริ่มเปิดให้เล่นจริงๆ ในช่วงเดือนประมาณมกราปี สองพันยี่สิบสาม แต่ตอนนี้ถามว่าเราสามารถเข้าไปทำอะไรได้บ้าง มันจะมีเว็บไซต์ของทาง SmyleLand คุณสามารถเข้าไปซื้อ NFT มาเก็บไว้ก่อนได้นะครับ ถ้าสมมุติคุณซื้อ NFT มาเก็บไว้ก่อนได้ แล้วคุณปล่อยเหมือนกับให้มันไปทำงานให้มันไปเก็บ point ไปเก็บแต้มอะไรพวกนี้เออ ก็จะได้รางวัลได้แต้ม แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์หลากหลายอย่าง ผมบอกก่อนนะครับว่าไอเกมตัวนี้มันเป็นเหมือนกับคล้ายๆเกมแนวปล่อยบอทเกมแนวเก็บเวล ตัว NFT ฟรีนะครับ เอาไปปล่อยบอท ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยได้ สาม แต้ม แต่ถ้าสมมุติคุณใช้ตัว NFT มันเป็นรถหรือว่าตัวที่ต้องเติมเข้าไปนะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเนี่ยได้สูงสุดถึง สิบแปด point กันเลยทีเดียวครับ มันจะมีทั้งค่าเสื่อมด้วย มันจะมีรถยนต์ในเกม เออ ผมไปดูมา มันจะมีรถยนต์แบบว่าเราปล่อยรถให้มันแบบขับไปทำภารกิจอะไรต่างๆเนี้ย รถก็จะมีค่าเสื่อม เราก็จะต้องซ่อมรถด้วยนะครับ ซึ่งซ่อมรถเนี่ยรถหนึ่งคันซ่อมได้แค่ประมาณ สิบ ครั้งเท่านั้น ถ้าสมมุติซ่อมครบ สิบ ครั้ง รถพัง รถเจ๊งก็ต้องซื้อรถใหม่ มันเป็นเหมือนกับเกมที่จะพูดว่าไงดี เกมที่คล้ายๆชีวิตจริง เกมที่เอาไว้เล่นให้สนุก แล้วก็เป็นเกมที่ได้ผลตอบแทน ซึ่งผมไม่การันตีเนาะว่ามันจะคุ้มค่าไหม หรือไม่คุ้ม อันนี้ต้องไปลอง weight ลองชั่งน้ำหนักเอาแล้วกัน แต่ถ้าที่ผมลองดูเนี่ย มันก็จะมีแบบได้ไอศครีมสเวนเซ่นได้ชานมได้ R NFT Smile Pet เมื่อซื้อกล่องสุ่มครบ หรือว่าร่วมลุ้นรางวัล Lucky Number ด้วย NFT ผมก็เห็นมันมีแจกอยู่นะครับ ถ้าสมมติใครแบบถูกเนี่ยก็จะได้แต้ม Smile Point นะครับ หนึ่งพัน แต้ม หนึ่งพัน อะไรต่างๆ เอาไปซื้อไอเทมอะไรต่างๆในเกมก็ลองดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอตัวเกม NFT หรือว่าไอตัวเกมที่มันเป็นแบบพวกระบบบล็อกเชนเนี่ยสรุปเขาจะพัฒนาไปได้ถึงไหน ถ้าเรามองว่าเป็นการเล่นเกมเพื่อสนุกเติมเงินเพื่อสนุกเหมือนกับเกมที่เราเล่นกันทุกวันนี้เราก็เติมเงินกันอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อซื้อชุดเท่ๆซื้อชุดสนุกสนานเนี่ยก็ถือว่าดีนะเล่นเกมไปด้วยได้เงินด้วย แล้วก็ ได้ของกินฟรี ได้ของรางวัลฟรี ก็ลองดูว่าเผื่อใครแบบอยากจะหาเกมอะไรใหม่ๆ เล่นเกม SmyleLand นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนกล่องต่างๆเนี่ยใครอยากจะซื้อเปิดขายแล้ววันนี้เรามีหน้าเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็สามารถไปซื้อได้และหากใครที่ซื้อครบ สาม กล่องเนี่ยเขามีเพชรแถมให้ด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมตัวเพชรแถมเนี่ยมันจะหมดเขตวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ตัวนี้นะครับมันจะมีกล่องทั้งหมด สาม กล่องด้วยกันนะครับ ก็ถ้าสมมติเป็นกล่องตัวธรรมดาเนี่ยก็จะราคาเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม อี ที เอช นะครับ ถ้าสมมติเป็นกล่องตัว Silver นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด และถ้าสมมติเป็นกล่อง Gold เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ด้วยกัน ผมบอกเลยช่วงนี้ราคา อี ที เอช กำลังลงคุ้มมาก ก็ประมาณนี้ผมบอกก่อนคลิปนี้ผมไม่ได้มาชี้นำเรื่องการลงทุนแค่มาบอกให้ดูว่ามันมีเกมโปรเจกต์ของคนไทยด้วย จะดีไม่ดีไปลองเล่นกันดูครับ ผมก็รอเกมเปิดช่วงปีหน้า เดี๋ยวลองเข้าไปสมัครเล่นดูไปละครับ